นี่
เดินจริงยังไม่รู้ใช่ไหมว่ากี่โมง
ไปเดิน เข้าศูนย์สิริกิติ์
ไปถูกเปล่า
ถูก ขับจากบ้านผ่าน
ตรงอย่างเดียว
ตรงผ่านอโศกมาถึงแยก
ต้องมีป้ายเปล่า
ตรงไปเรื่อยๆเลย
เทอร์มินอลตรงไปเลยแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาฝั่งนั้นเลย
ในย
อ่
ใต้สะพานนะอย่าขึ้นสะพาน
า
ถ้าขึ้นสะพานอยู่ไทยไม่ได้
ผมอยู่เดินไกลเลย
ต้องยูเทิร์นใต้สะพานเข้าประตูไหนก็ไม่รู้
ใช่ ประตูแรกเลย
ประตูหนึ่งมั้ง
เขาล็อกที่ให้เนสอ่ะเนี่ยถามอีกที
ถ้าล็อกที่ต้องเข้าประตูหนึ่ง
เนสมันเวลากลับรถไม่ได้ทุกสะพานนะลูกนะบางสะพานลงไปจะเป็นคลองเลยนะ
เข้าประตูหนึ่งแล้วเลี้ยวขวาเลยอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้ใช่สตาร์บัคก็ต้องเป็นอันนั้นน่ะ
เข้าประตูหนึ่งแล้วเลี้ยวขวาเลย
ประตูที่เนสไปจอดครั้งที่แล้วอะค่ะ
ประตูหนึ่งแล้ว
อย่าเลี้ยวผิดเข้า
ไม่ใช่ประตูหนึ่ง
เลี้ยวขวา
เฮ้ยมัน
ประตูสี่
ตลาดหลักทรัพย์
ประตูสี่มันต้องวนออกมา
มีตาบักด้วยเหรอ
มีดิ
นี่ไงพี่
ประตูสอง
ข้างใต้ไง
อยู่ข้างใต้
อ๋อ
ประตูงานสปงานน่ะสลิมมิ่งอะ
นั่นแหละ
ประตูไหนคะ
ถามพ่อแล้วกันพ่อเข้าไปประตูไหนครับที่แล้ว
บอกว่าเลยรถไฟฟ้า
อะไรนะ
ไม่มันอยู่ข้างหน้าถ้าสตาร์บัคมันเข้าจากข้าง
มาแล้ว
ไม่เข้าประตูหนึ่งเลยไง
หน้าชั้นล่างที่ไม่ใช่รถขึ้นบนข้างบน
มันเลยมา
ต้องเข้าประตูหนึ่งไม่งั้นก็ต้องประตูสี่อะสองประตู
ประตูหนึ่งมันไม่มีทางเลี้ยวไปทางนี้มันจะตรงไปน่าจะต้องประตูที่เลยสะพานไปหน่อย
ประตูสี่
ประตูที่เลยสะพาน
อืม
พอมันเลยทางรถไฟฟ้าก็เลี้ยวเข้าประตูนั้นแล้ว
โอเค
หมดเวลาภาพนิ่งป่ะ
ไป ให้น้องไปนอนดีกว่า
ได้เวลาเซ็น